สวัสดีค่ะเพื่อนๆอยู่กับเบลอีกแล้วนะคะในช่อง สล็อต สเลิฟปี้ ค่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวจะมาเล่นเกมนี้นะคะ Crypto Go นะคะอ่ะเป็นเกม Bitcoin Bitcoin เออพูดถูกแล้วนะคะวันนี้เล่นเป็นเกม Bitcoin นะคะอ่ะเดี๋ยวจะมาลองเล่นกันนะคะวันนี้เล่นกับไลเบตนะคะอ่ะ โอเคเล่นเป็นค่าย พี พี เนาะเออเดี๋ยวเลื่อนลงมาให้ดูนะคะตัวนี้นะคะอ่ะจะอยู่ทางด้านขวามือนะคะอ่ะแถวนี้นะคะ Crypto Go นะคะเพื่อนๆนะเออเดี๋ยวเล่นเป็นเกมนั้นแล้วค่ะเพื่อนๆนะเกมอื่นเบลก็เล่นก็จนจะหมดแล้วนะ โอเคมา Crypto Go นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะมีงบนะคะสี่ร้อยบาทนะคะอ่ะกดเข้าไปเลย มา เป็นเกมที่มี free spin นะคะเล่นง่ายหน่อยนะอันนี้นะคะมาเดี๋ยวมาดูกันจะเข้าไหม วันนี้ทุนน้อยมากนะคะสี่ร้อยกว่าบาทนะคะ มาเน็ตเบลช้าว่ะ เน็ตช้ามากนะคะ โอเคเกมนี้นะคะก็แอบแอบเล่นมาแล้วนะคะก็ไม่ค่อยเข้าเออเอาจริงๆพูดตามตรงเลยไม่ค่อยเข้านะคะมา เดี๋ยวดูก่อนนะคะว่า ตัวละครไหนมันเด็ดๆปังๆนะคะตัวไหนมันเด็ดๆนะคะก็จะมีวายมีตัวผู้ชายนะคะที่เยอะๆแล้วก็ ตู้เซฟหรือเปล่าเออก็ตามนี้นะคะตามที่เห็นเนาะแล้วก็มี future ถ้าวายเข้าตัวหนึ่งมันจะวายทั้งแถบเลยนะคะโคตรปังอะ่ะแล้วก็มีตัวคูณไปเรื่อยๆนะคะมี future spin ให้ซื้อด้วย โอ้โหมาค่ะมา bet เราสี่ร้อยบาทนะคะอ่าเราก็ซื้อ free spin ได้สามร้อยนะคะ น้อยมาก เออ โอ้โห free spin เข้ากี่ตัวสี่ตัวนะคะได้หมุนไปเท่าไหร่หมุนไปสิบรอบนะคะอ่าหมุนฟรีมาสิบรอบเดี๋ยวมาดูกันรอบแรกจะเข้าไหม นะคะ มา โอ้โหไม่มาเว้ย อ่าคูณไปหนึ่งนะคะได้หนึ่งบาท น้ำตาจะไหลแม่โอ้โห สามบาทซื้อ bet ไปสามร้อยนะคะ โอ้โหก็มาเรื่อยๆอีเจอวายมาสองตัวว่ะ วายมาสองตัวเปลี่ยนไปทั้งแถบเลยนะคะโอ้โหได้หกร้อยแปดสิบแปดบาทอ่ะรอบเดียวนะคะ อ่ะกำไรโคตรปังอ่ะ ซื้อไปสามร้อยนะคะหมุนไปได้สามรอบนะคะมาเท่าไหร่มาหกร้อยเก้าสิบสามบาทนะ มาอีกค่ะ โอเค มาโอ้โหหนึ่งบาทเหลืออีกห้ารอบนะคะอ่าเจมานะคะแจ็คมา อ่าคิงก็มาค่ะสามสิบสามก็ก็โออยู่นะ โอ้โหคูณไปแปดแล้วนะตอนนี้นะคะ เฮ้ยลงทุนไปสี่ร้อยจะคุ้มไหมวันนี้นะคะ เบลจะรีวิวไปตามจริงนะคะเพื่อนๆนะได้ก็บอกว่าได้นะคะไม่ได้ก็บอกว่าไม่ได้นะคะไม่เอาแตกถึงหมื่นแล้วค่ะเอาแค่แบบสามสี่ร้อยก็พอแล้วเออ โอ้โหคูณไปสิบเอ็ดนะคะเหลือหมุนสองรอบ อ่าหนึ่งรอบแล้ว มาไหม ไม่น่าจะมาเว้ยอยากได้ตู้เซฟลงหน่อยเอ้ย โอ้โห หมุนไปสิบสองรอบนะคะ สิบรอบ เออ ได้ไปนะคะ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบบาท กำไรประมาณสามร้อยมั้ง เอ้ย สี่ร้อยสิบบาทนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาซื้ออีกเนาะ เรามาซื้ออีกสักรอบนะคะ เพิ่มเบ็ดไปนะ อ่า เดี๋ยวเราจะซื้ออีกรอบนะคะ เดี๋ยวเพิ่มเบ็ดไปนะ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะเอาเบ็ดละเท่าไหร่ดี ที่เข้ากับเงินเรานะ เออ เพิ่มไปเบ็ดละแปดบาทแล้วกันนะคะ ทั้งหมดหกร้อยบาทนะ มา มาลุ้นกัน free spin มาสี่ตัวนะคะ อ่า สี่ตัวได้สิบครั้งมั้ง เออ ได้สิบครั้งจริงๆ โอเค ถ้าดูไม่ผิดนะ สิบครั้งนะ โอ้โห มา เข้ามาทีละนิดละหน่อยนะคะ โอเค เข้ามาทีละนิดละหน่อยนะ โอ้โห มา คูณไปสี่แล้วนะคะ โอ้โห วายมาได้ทั้งแถบค่ะ อ่า ได้ร้อยแปดสิบบาทนะคะ รอบนี้ก็ปังอยู่เด้อ สิบเก้าบาท อ้าว วายมาอีกแล้ว ได้ไปทั้งแถบนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบสี่บาท โอ้โห มาอีกเรื่อยๆเลยนะคะ อ้าว วายมาอีก เอ้ย ฉันชอบวายว่ะ เออ เป็นเกมที่ฉันชอบวายมากที่สุดเลยนะเนี่ย คือแบบซื้อไปหกร้อยนะคะ ตอนนี้ได้มาสี่ร้อยสิบสองบาทแล้วนะคะ หมุนไปประมาณรอบหนึ่งมั้ง รางวัลไม่กะเนาะ เออ ได้มาสี่ร้อยสิบสองบาทนะคะ มาแล้วอีกเก้ารอบนะคะ เอ้ย แปดรอบพูดผิด คูณไปแล้วนะเก้า โอ้โห มาแบบเรื่อยๆเว้ย ปกติเบลเล่นไม่ค่อยแตกนะคะ อือหือ สิบหกบาทน้ำตาจะไหล ซื้อไปประมาณหกร้อยนะคะ เหลืออีกร้อยกว่าบาทเราจะเข้าทุนนะคะ ขาดทุนแน่เลยรอบนี้ คิดว่า เอ้ย เหลือหกสิบ หกสิบกว่าบาทจะเท่าทุนแล้ว เหลืออีกสามรอบนะคะ โอ้โห มาอีกครับ ตอนนี้กำไร กำไรมาแล้วเว้ย มาหลักพันแล้ว อุ้ย เจอวายอีกแล้ว วายมาได้เท่าไหร่ ร้อยสิบสองบาท เอ้ย สิบคูณสิบห้าแล้วนะคะ หมุนเหลืออีกสองรอบ ตอนนี้ก็กำไรปังอยู่นะเพื่อนๆนะ โอ้โห มาอีกครับ สิบเจ็ดแล้ว คูณสิบเจ็ดแล้ว อุ้ย เบ็ดละเท่าไหร่เนี่ย เบ็ดละแปดนะคะ โอ้โห รอบนี้นะคะ กำไรประมาณสักสามร้อยกว่าบาทนะคะ โอเค เครดิตมีประมาณพันสองแล้วนะ โอ้ย คืออยู่นะคะ อ่า ไม่แตกเลย สองรอบสุดท้ายนะคะ เก้าร้อยสิบสามสิบเอ็ดบาทนะคะ กำไรประมาณ สามร้อยสิบ บาทมั้ง เออ สิบ สามร้อยสี่สิบมั้ง สามร้อยสามสิบ เออ มาเดี๋ยวเรามาซื้อ free spin อีกสักรอบนะคะ เดี๋ยวเพิ่ม bet แล้วกันเนาะ เราจะเล่นจนกว่ามันจะปังนะคะ เออ เดี๋ยวเราจะเล่นจนกว่ามันจะปังนะ สำหรับตัวนี้นะคะ คริปโต นะ เออ เดี๋ยวเพิ่มก่อน โอเค เอาเป็น bet ละสิบสองบาทเลยนะคะ อ่า ซื้อ free spin ไปเนาะโอเค เข้ามาแล้ว ตอนนี้เข้ามาแล้วสี่ตัวนะคะ ลาย free spin ไม่น่า ลาย spin ไม่น่าจะได้นะ อันนี้ เออ สี่บาทตายละ อ่า ขอคูณมาเรื่อยๆค่ะ โอ้โห ขอคูณมาเรื่อยๆนะ เอ้ย คูณสี่นะคะ ตอนนี้เหลืออยู่เจ็ดรอบอ่า สามบาท เอ้ย แตกทีละหกเจ็ดสิบบาท ขาดทุนชัวร์รอบนี้ น่าจะขาดทุนนะรอบนี้นะ โอ้โห ตายละ ตายละ อ่ะ ขอไวยังไม่มาเลยรอบนี้ ไวยังไม่มาเลย ได้ไปนะคะ สี่สิบแปดบาทเอ้ย วายมาแล้วเว้ย เอ้ย ทั้งแถบเลย โอ้โห แต่รอบนี้วายไม่ได้ เสียดายอ่ะ เอ้ย เสียดาย โอเค ซื้อไปประมาณแปดร้อยนะ แปดเก้าร้อยนะคะ ตอนนี้เพิ่งได้สองร้อยกว่าบาท น่าจะขาดทุนยับค่ะรอบนี้ ขาดทุนว่ารอบนี้ โอ้โห ขาดทุน ขาดทุนประมาณสักหกร้อยบาทมา เดี๋ยวเราลด bet ก็ได้อะ เหลือ bet ละหกร้อยนะคะ มา ไม่ใช่ bet bet ละแปดบาท ซื้อ free spin ไปหกร้อย เหลือยี่สิบเก้าบาทอะ ใน ในยูทนะคะ ตอนนี้ อ่ะ หมุนฟรีสิบรอบ เดี๋ยวมาเล่นจนกว่ามันจะปังเด้อ โอ้ย เบลเมื่อยแล้วเด้อนี่เด้อ ช่วงนี้ขออนุญาตพูดอีสานนะคะ อีสานวันนี้จิตแจ่มใสเนาะ เออ น่าจะไม่เข้าแล้วแหละรอบนี้ อ่าสามบาท สิบสองบาทเหลือหกรอบนะคะ อืม ไม่น่าจะมาแล้วแหละ ดูทรงละ แต่ตัวคูณเพิ่มไปเรื่อยๆนะตอนนี้ แต่ถ้ารอที่ตัวเด็ดๆเข้ามานะคะ อาจจะคูณไปเยอะหน่อย เอ้ย ร้อยกว่าบาทแล้วเว้ย ร้อยกว่าบาทแล้วเหลืออีกสี่รอบค่ะ มา โอ้ น่าจะไม่ได้ถอนแล้วแหละ น่าจะขาดทุนแบบระเนระนาดเลยนะ เออ สิบบาท เอ้ย วายมาว่ะ ขอให้เข้าเยอะๆ ขอให้ตัวนี้ โอ้ย แปดร้อย วายมาได้ทั้งแถบค่ะ คูณไปประมาณสิบกว่ารอบนะคะ เอ้ย วายมาอีกแล้วว่ะ ลุ้นนะคะ ลุ้นละ โอ้โห เหลือสองรอบ คูณไปสิบสามนะคะ สรุปรอบเดียวนะคะ ได้ไปเก้าร้อยยี่สิบห้าบาท สุดปังอะครับ สุดปังอะครับ โอ้โห ตอนนี้นะคะ มีเงินในเครดิตพันกว่าบาท เดี๋ยว ซื้ออีกสักรอบค่ะ มา เอ้ย เบลละยี่สิบเกินไป ไม่มีขนาดนั้น เอาเบลละสิบสองนะคะ เก้าร้อยบาท มาแล้วสองตัว ขอเข้าห้าตัว เอ้ย มาแล้วสามตัว ขอเข้าห้า ไม่ได้ละ ได้แค่สี่ตัวนะคะ โอเค มารอบสุดท้าย มันต้องเข้าแหละ ตอนนี้จังหวะกำลังมานะคะ ขอแค่วายมานะ เออ วายมา โอ้โห คูณไปแล้วสองครั้ง อ่า เรื่อยๆว่ะ เหลือเก้ารอบนะคะ เก้า หนึ่งรอบแตกไปแล้วเกือบเก้าสิบหกบาท โอ้โห คงจะไม่ไหวแล้วแหละรอบนี้ คงจะไม่มาแล้วแหละ เอ้ย วายมาตัวหนึ่ง ขอให้บวกเยอะๆ เอ้ย แปดสิบหกบาท โอ้ย เอ้ย ขอเถอะเข้ามาอีก อ่า คิงมานะคะ วายมาอีกสักตัวได้ไหม เอ้ย เจมาคูณไปแล้วเก้านะคะ เหลืออีกเจ็ดรอบ มาค่ะ โอ้โห สิบสองบาท โอ้โห ไม่น่าจะพัง เอ้ย สาม สามร้อยหก สามร้อยห้าสิบหก หมุนไปนะคะ ห้ารอบนะ รอบเดียวนะคะ สามร้อยห้าสิบหก คูณไปสิบสองแล้ว มา ขอแค่มันมานะคะ สองรอบสุดท้าย รอบสุดท้ายว่ะ โอ้ย รอบนี้นะคะ คงจะแบบขาดทุนยับ เอ้ย สิบสามแล้วเว้ย เอ้ย เจอวายอีก ขอ ขอเถอะ โอ้โห รอบเดียวคูณไปสิบสี่นะคะ แตกไปเจ็ดสิบห้าคูณไปสิบสี่นะคะ ได้เท่าไหร่ร้อยกว่าบาท เอ้ย พันกว่าบาท อ๋อหา อย่าหาว่าเด้ รอบเดียวนะคะ แตกไปหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบหกบาท โอเค ไปถอนเงินดีกว่าทุนสี่ร้อยเราวันนี้นะคะ ถอนไปนะคะ สองพัน นะคะ อ่า โอเค เดี๋ยวเบลจะออกไปถอนเงินนะคะ เพื่อนๆคนไหนอยากลองเล่นเกมนี้ก็ไปลองได้นะคะ หรือคลิกใต้ลิงก์ก็ได้นะคะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเจอ สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะ เออ วันนี้ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวแนะนำเกมดีๆอีกค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ